พี่น้อง หลังจากที่ข้าวเจ้าเตี้ยเนาะครับกขร้อยสามเออเริ่มออกห่วงให้เห็นแล้วเนาะครับ อันนี้คือห่วงของร้อยสาม เดี๋ยวช่างอึ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งอรวีนะครับเพราะว่าอรวีก็เริ่มมานออกมาตามมาติดๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่างอึ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ และนี่ก็คือข้าวเจ้าหอมอรวีเนาะครับพี่น้องเนี่ยพี่น้อง มานเริ่มใหญ่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนี่ นี่ใหญ่เองเปงอังปังขึ้นมาแล้วนี่ เริ่มนี่แหละพี่น้องเริ่ม มานไล่กันมาแล้ว แต่ว่าร้อยสามนี่เริ่มออกห่วงให้เห็นหลายเติบแล้ว บัดนี้อรวีนี่ ข้าวเจ้าหอมอรวีนี่เริ่มมันขึ้นมาแล้วพี่น้องไล่กันเลยกับกขร้อยสาม นี่ละ นี่คือข้าวเจ้าหอมอรวีพี่น้อง งามบ่งามเบิ่งเอาโลด บ่มีคำสิบรรยายดอก เว้าได้คำเดียวว่าหนาตึบแล้วนี่ นี่คือข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับพี่น้อง